สบายดีเบิดสุผู้สุคน กินตำข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้ ตำข้าวปุ้นผักกับเฮากับผักนางเลิศ แซ่บๆ สบายดีพี่น้อง สบายดีมากินตำนำ สาวต้อยคนเดิม
แม่เอ้ย
หืม กินบ่ กินอ่ะ บ่มีคนอยาก อืม
ไอ้กินนะ เออ
ไปใส่เด้อ
จับเอา
ไปใส่มาพี่
โอ้ย กินแล้วยะ
มาพี่โด
ไม่มีใครกิน
โด
จะได้กินง่ายยี่บ่พี่น้องมื้อนี้
มาพี่ ไปไปไปมืออะไร
โลนี่น้ำเอี้ย
โอ้โดเลยน้ำเอี้ย
น้ำน้ำ
แซ่บๆ อืม
เอี้ยผู้นี้
อืม
เอี้ยน้ำเอี้ย
ไปเบิ่งงัวบ่อายไปพาดูเบิ่งงัวเด้อ งัวบ่อายอยู่พุ่น
มันปีเราเราปูแบบนี้บ่
อืมอืม
ไปมันเลื่อนละ
อืมไปเบิ่งงัวเด้อ ไปโดโอ้โอ้โนไปนำเขาโนผู้ขายตู้เนาะผู้ ขายตู้ละอัดเป็นคือเก่าเด้อขายเอาทำ ลูกค่อยบ่กินนำพี่น้อง กินตำข้าวปุ้น อืม ตำบ่ได้ใส่หมักเล่น ใส่มะนาว เผ็ดอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นว่าสีสันเป็นคือสิบ่เผ็ด ตำปุ่นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ยาก ยังอยากลิ้นน้ำหมูอยู่ หมูมาลิ้นน้ำ ผักปลอดสารพิษ อืมครับหมูฮะก็มี ครับหมูกินกับกัน
เอีย
เออพี่มานั่งพี่มานั่งตั้งพี่เอาตั้งมานั่งเร็วนั่งในแม่เอา
ตม แม่
อืม ไปไล่ไก่ไป ไล่ไก่ไป ไก่ดื้อ
เอา
ก็บังกล้องไอ้แม่บังกล้องไอ้แม่ พี่แม่เอาให้พี่เป็นไหมพี่ พี่กินแจพี่กินปุ่นน้ำเด้อ ที่ย่างพี่ลูกมานั่งพี่บีบพี่ พี่ อย่าบังกล้องแม่ อืมอืมเฮ้ย แม่เอาตั้งให้นี่ อันนี้ มานั่งบะ สารวนวุ่นวายลูกกัน ลูกกับลูกดื้อ
รู้แล้ว
เออน้ำก็มีเนี่ย น้ำก็มีก็กินอันนี้มันจะดื้อ ดื้อเลยแม่หาย แม่บ่มักได้คนขี้ดื้อเลย อืม แม่ตีได้คนดื้อเลย โอ้ยตีละ
มีน้ำแดงปะ
ฮะ
น้ำแดง
มันมี ตามเด้อ มีแต่สติงแหละสีแดง
ไปไหน
กินแล้วเหรอ นี่ก็ได้ สิบพันเนาะ
ยี่สิบเอ็ด ต่ำเด้อ
เลย
กินผู้เดียว
อืม โอ้โห
อ่าสบายไหมครับ อ่าโจ๊กนะ เพิ่นนี่ก็พอเพิ่นนี่ได้
ไปเรียนอนุบาล
ฮะ
ลงไปโรงเรียนอนุบาล
ยังไม่ไปนะ
เขาหัดแล้วสำนี้นะ
โอ้ไปพอดีเสียเงินนะนะ
ไปจ้ะ
ป่านที่ได้หู้ไปยังซ้ำนี่ แม่ก็ไม่ได้ไปล่าไปการใส่
อืม
เอาลูกนี่แหละ ให้เขาไปล่าไปการใครเน่เขาไม่มีคนเอา กิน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  ตามพุ่นนะแม่นะ อืม ไม่ยังในปากนะกิน ไปคายออกนอกคุณ คายออก
ถ้าแม่น้ำอ่ะ
อืมอย่าให้อย่าให้อย่าให้ของแม่ อย่าอย่า ชื่อของไอ้อยู่ ไปเอาไปของไอ้ไป ไปเด้อเด้อ พี่มากินเอากุ้งไม้พี่ กุ้งอีหยังกุ้งอัดบุกุ้งอีหยังพี่น้อง อย่า ไปละพี่น้องเลย จะได้กินยัง <laughs> ยากสารวนวุ่นวายลูกนี่ ดื้อยามเฮาถ่ายนี่มันวนได้มันบ่ถ่ายบ่วน ข้าวปุ้นก็มีมาให้บ่กิน อย่าวนเจ้า อย่าวนเจ้าให้เจ้าให้ ว่ามันเขียบหมูเหรอ หนังโพง มันเขียบมันต้องมีตะเกียบมัน แซ่บๆพี่น้อง กินผู้เดียวแซ่บคือเก่า อืม พูดตำตาป่ะพี่น้องอืม แซ่บดีเลย มันเป็นปูอัด เออกุ้งอัดมาแล้วบัดนี้ นั่งนี้ ตาบนั่งแล้วสักที นั่งลง กิน
ถูกมา
คมอยู่
นี่นี่
อืม
ทีนี้นี่
ตีแล้วล่ะตีหัวมันล่ะ
เอ ที่หัวแม่ ที่หัวแม่นี่
อย่าอย่าอย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่
สบายดีปะลุงก่อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิม กินแบบสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบายไหมลูก บ๊ายบาย